รินก็ยังยืนยันคำเดิมค่ะ ว่ารินเชื่อว่าพ่อของทีเขาบริสุทธิ์ เพราะว่ารินได้เห็นคลิปที่ฆาตกรสารภาพออกมาแล้ว
คุณว่ายังไงนะครับ คลิปฆาตกร แล้วนี่ คุณได้ดูคลิปนั้นด้วยหรือเปล่าครับ
มึงก็เลยฆ่านางเด็กนั่น
แล้วกูก็ไม่รู้นี่หว่า ว่าคนแม่งจะตายหาง่ายขนาดนั้นน่ะ
ทั้งได้ดู และได้ยินอย่างชัดเจนเลยแหละครับ เพราะว่าในคลิปนั้นเนี่ย ตัวฆาตกรเป็นคนพูดออกมาเองว่าเป็นคนฆ่าพี่เพียงฝัน
แล้ว รู้ไหมว่าฆาตกรคือใคร
ชัชวินครับ ประธานบริษัทอารยะกรุ๊ป คือฆาตกรครับ
ชัชวิน